สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบใจน้องรัน ที่บอกให้รู้ว่าเนี่ยคือ ผักกูดที่กินได้ เมื่อกี้ทำคลิปเก็บผักกูดไป จะเก็บ จะเก็บอีก นี่ นี่ค่ะผักกูด กลัวแต่ถุงขาดมันมันเป็นถุงกระดาษค่ะ กลัวก้นถุงขาดเดินยังไม่ถึงอพาร์ตเมนต์ เหมือนกิ้งกือ อันเนี้ย ดูสิเนี่ยกำลังจะ ดันดินขึ้นมา ปีที่แล้วเนี่ยก็เคยทำคลิปมาถึงตรงนี้นะคะ ทำคลิปถามไป ไม่มีใครบอกเลย เพราะบางทีเขาอาจจะดูไม่ถึง ตรงที่ถามนะคะ นี่ก็นี่ก็เป็น เรียกเง่านะเป็นเง่าของผักกูดผักกูดนะคะเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าก็เกิดมามาอีกอ่ะ อุ้ย เนี่ย หาที่วางถุง นี่ นี่ โอ้ดูเขาสูงขึ้นสูงขึ้น คนที่เขารู้แหล่ง ผักกูด <laughs> เขาก็ไม่เก็บที่ยาวๆแบบเนี้ยเขาจะเก็บที่เป็นเหมือนกิ้งกือขด มันยาวๆ เนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้น นี่ใบเขา นั่นค่ะอยู่ข้างในนั้นก็มีเหมือนกิ้งกือ อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะ ไม่อยากตัดต่อวิดีโอ เนี่ยค่ะนี่ นี่ยาวแล้ว ยาวๆก็เก็บ นี่ทำยอดเขาหน่อย อ้าว ตอนเด็กๆน่ะ ผักกูดน่ะ ไปไปเกิดอยู่ในบ่อน้ำ ยังขอบบ่อน้ำ ยังจำได้เลยแล้วก็ กินดิบๆเลยนะ ค่ะเขาพากินลูบลูบลูบใบออกแล้วกินตรงอย่างเงี้ย โอ้ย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  ที่ เคยกินครั้งแรกที่เมืองเนี้ย คนไทยที่ที่ว่าเขาเป็นคนพิษณุโลกอ่ะ เขาอยู่เมืองนั้นมานาน แต่เชื่อไหมคะ เขาไม่เคย ไม่เคยพูดถึงลีกเลยนะ รู้จักลีก จากเพื่อนที่อยู่เมืองเดิมที่อยู่นั่นแหละค่ะ เพื่อนฝรั่งนะคะ เขาไปเก็บมาแล้วเขาเอามาฝาก แล้วก็อยากจะไปเก็บอีก ยังไม่มีโอกาสไปเก็บลีกตรงนั้น บังเอิญมาเจอลีกป่าโดยบังเอิญที่นี่ค่ะ เลยไม่ได้ไป ยิ่ง ยิ่งมาเจออีกเมื่อวาน เยอะด้วย เพราะถ้าไปเมืองนั้นก็ไกล มากมากอะ แต่ปีนี้จะต้อง จะต้องไปเมืองนั้นให้ได้ มันจะมีเห็ด หลายอย่างค่ะ โดยเฉพาะเห็ดหลินจือที่บอกว่าเยอะมากเต็มขอนเลย อยากไปเก็บ เห็ดหลินจือ ก้อนเนี้ยแบบเนี้ย โอ้โห แบบนี้ง่ายกว่า แบบนี้ง่ายค่ะ นี่ เออ แบบนี้ง่าย นี่ เก็บอย่างนี้เลย ดีใจน้องรันบอก ถ้าน้อง ถ้าน้องรันไม่ได้เข้ามาคุยด้วยในไลฟ์วันนี้นะ ป่านนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะ ว่าเป็นผักกูด มารู้ตอนหลังมาก็เมื่อผักกูด แก่แล้วค่ะ น้องรันวรัญญา อีกช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่งนั้น บูเมนกา กาเต้นหรืออะไรนะ โทษนะคะ อาจจะบอกผิด เมื่อก่อนเป็นช่องคนรักดอกไม้ แต่พอพิมพ์คนรักดอกไม้ค่ะ ก็จะเจอช่อง บูเมน กาเต้น กาเต้นหรืออะไรเนี่ย โทษนะน้องรัน พี่ ถ้าพี่พูดผิด น้องเขาจะทำคลิปเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะ โอ้ยไม่รู้ว่า อุ๊ยอุ๊ยเหยียบดอกไม้ ไม่รู้ว่าข้างบนเปิดเพลงหรือเปล่าค่ะ เพราะบางทีมันจะไม่ได้ยินเสียงเพลงอ่ะ แต่ แต่เครื่องจับเสียงเพลงของ YouTube เขาเขาอาจจะจับได้อ่ะ อุ๊ย เห็น อยากได้กระถางจัง อยากเจอกระถาง จะขุดดินแล้วก็ จะขุดลิก ใส่กระถางไปปลูกในห้อง วางใกล้ๆดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา นั่นน่ะ เสียงคน เสียงคนอยู่ข้างบน เขาทำความสะอาดค่ะ เนี่ย เป็นพนักงาน อาจจะ ไม่รู้เขาค่ะ แต่ดีเขายังไม่เปิดเพลง พูดค้างเอาไว้ คนไทยคนนั้นน่ะ เขาผัดมาให้กิน อร่อยอร่อยค่ะ แต่เขาไม่บอกว่าเขาไปเก็บตรงไหน อ้าว ตุมๆไม่มีแล้ว ตุมๆไม่มีแล้วค่ะ นี่นี่ไง อ้าวเก็บแล้วค่ะ ตุ้มๆหมดแล้ว ที่เป็นขดๆค่ะ อันนี้เก็บยัง เอายัง อ่ายัง อุ้ย น่ะกำลังจะดันดินขึ้นมา อ้าว อันนี้ก็เก็บแล้ว เดินหาตุ้มๆดูสิ หมดแล้วค่ะ อยากให้ลามไปเยอะๆตรงนั้นน่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ